ทุกวันนี้คนเป็นหนี้เยอะไปหมดหนี้หมื่นหนี้แสนหนี้ล้าน คนส่วนใหญ่เป็นหนี้อะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกัน เงินเดือนออกแล้ววะให้เมียไป10,000เหลืออยู่8,000นี่ค่าบ้านมอเตอร์ไซค์ผ่อนตู้เย็นขาดอีก500จบออกมาหมดทันที จบกัน เตรียมซองมาเลยเชียว เอาแบงค์พันเดี๋ยวแบงค์ร้อยยังจะเอาอ่ะเหลือแบงค์50ไว้ก็ยังดีพอไหม ตั้งใจเรียนนะ
เฮ้ย นี่ที่เราติดกันไว้อะเสียตู่เข้ามาเองเนี่ยเห็นไหมจัดการเลยไหมฮะ
เอ้ย ผมกำลังจะได้ตังค์รอแป๊บหนึ่ง
3 เดือนแล้วเนี่ย
ก็
ให้เวลาอีก3 วันนะ
บ้าแล้ว3 วันไม่ทัน
3 วันนะ 3 วัน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งโชคดีนะครับ เก็บตังค์ครับ
โอ้ยไม่มี
เอาหมดเลย
ไม่มีลูกค่ะ
ฮะไม่มีเงินมีแต่รูดชีวิตนี่อ่ะรูดกัดทุกอย่างเลย
ใบละ80
ฮะ
ว่ารูปไม่เป็น
จ่ายนี้ก่อนนะจ่ายเครดิตแล้วเดือนหน้าค่อยหาเงินมาใช้ กออะไรนะกยศครับฮัลโหลฮัลโหล สัญญาณไม่ดีนะครับอยู่ใต้ดินนะครับผ่านใกล้จะหมดแล้วนะครับฮัลโหลไม่ได้ยินไม่ได้ยินจะเข้าลิฟต์นะครับเดี๋ยวโทรกลับใหม่นะครับแค่นี้นะครับ
เฮ้ย นี่บอลก็เล่นนะเนี่ย ติดหนี้บอลด้วยนะเนี่ย
ดูเฉยๆครับ
ดูเฉยๆเลยฤดูกาลที่แล้วยังไม่จ่ายเลย
มันเริ่มไปแล้วนานแล้ว
เสียตู่ต้องมาอีกรอบแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอสวัสดีครับ
ฮะ อย่าลืมจ่ายนะให้อีกทีเดียวนะ
รอบนึงนะ
อย่าให้เสียตู่ต้องมาอีกนะ
อีกรอบนึงเดี๋ยวก็ได้อยู่แล้วอีกครั้งหนึ่งเอง ชีวิตเป็นหนี้โคตรเหนื่อยเลย10 สิงหานี้พบกับอิชิตันรหัสทองปลดหนี้หมื่นแสนล้าน แจกทองหมื่นวันละ10 รางวัลแจกทองแสนวันละ2 รางวัลแจกทองล้านวันละ1 รางวัลทุกวันส่งรหัสใต้ฝาดอกจัน797ดอกจันตามด้วยรหัส10 ตัวและสี่เหลี่ยมโทรออกส่งรหัสฟรีทุกเครือข่าย5 โมงเย็นทุกวันรู้ผลแค่นี้นะนี่หมด